โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมพบกับผมช่อง bestfriends Channel ครับผมโอเคตอนนี้ก็ผมอยู่ในรถนะครับผมกำลังจะไปแอดไว้ไปซื้อของกิจกรรม Easter Egg แล้วครับที่จะจัดในเร็วๆนี้ใน EP เร็วๆนี้นะครับ ถ้าใครดูอยู่หรือว่าติดตามอยู่ก็จะทราบนะครับว่าผมจะมี Easter Egg ซ่อนไว้ในคลิป random เป็นแบบ random เลยทุกคนเพราะว่าผมจะไม่บอกถ้าคนที่ติดตามอยู่แล้วก็จะรู้ดีนะครับจะพอทราบดีนะครับว่า ผมจะจัดกิจกรรมยังไงอะไรยังไงนะครับถ้าใครไม่ได้ดูก็ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมไปทำตามนะครับก็คือกติกาก็มีอยู่ว่าต้องไปกดไลค์กดแชร์เพจ bestfriends FC YouTube นะครับ เข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่งข้อความ มาที่เพจว่าได้กดไลค์เรียบร้อยแล้วส่งข้อความนะครับไม่ต้องโพสต์ก็ได้ส่งข้อความมาเลยผมจะได้ไปไล่อ่านทีละคนได้เลยง่ายๆครับผม ก็ตามกติกาตามกติกาเลยครับผมถ้าใครไม่ได้ร่วมกิจกรรมเนี่ยไม่ได้กดไลค์กดแชร์เพจเนี่ยอดนะครับผมอดนะผมพูดตรงนี้แล้วนะว่าอด โอเคเดี๋ยวผมไปซื้อของก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมพาไปซื้อสดๆเลยเดี๋ยวหาว่าผมเมคเอาของเก่ามาให้เอาของเก่ามาแจกอีกเดี๋ยวไปซื้อกันพร้อมกันเลยดีกว่าโอเค โอเคครับผมตอนนี้ก็ถึงหน้าแอดไว้เป็นที่เรียบร้อย เราลงไปซื้อกันดีกว่าโอเคไหม ลงไปซื้อกันสดๆเลยไหมหรือยังไง <laughs> ไปซื้อเลยดีกว่าจะได้ นี่ง่ายๆหน่อยเดี๋ยวผมขออนุญาตลงรถแป๊บนึง โอเค ตอนนี้ก็ผมอยู่ด้านหน้าแอดไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปซื้อของที่เรา ได้พูดเอาไว้เมื่อสักครู่นะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็ผมอยู่หน้าตู้โชว์เป็นที่เรียบร้อยก็มีอยู่2ตัวนะตัวที่1ตัวล่างกับตัวที่2ตัวบน แต่ผมจะอธิบายให้ฟังก็คือว่าตัวที่1จะเป็นประมาณนี้ จะเป็นแป้นมุมสูงนะ อีกตัวหนึ่งจะเป็นแป้นออกเปลือยๆก็คือของกล่องตัวล่างเนี่ย นี่ครับจะเป็นตัวนี้แต่จะมีปุ่มแบบลูกเล่นแบบมุ้งมิ้งละมุตะมินิดนึง แต่เรื่องเสียงอะ ผมชอบเสียงตัวนี้มากกว่าเพราะแบบมันจะมอง แน่นกว่านะแล้วก็รูปทรงมันจะผมว่า ไฟมันอาจจะไม่แสบตาไม่ค่อยแสบตาเท่าไหร่ ตัวนี้ไฟน่าจะแสบตาเวลาเล่นกลางคืนมากกว่าตัวทางด้านซ้ายนะครับเพราะว่า ตัวนี้มันเป็น open ไงมัน open หมดทั้งขอบเลย แล้วนี่ก็เป็นเมาส์นะครับ นี่เป็นไงชอบไหม ถ้าชอบก็อย่าลืมเล่นกิจกรรมกันนะผมโอเคก็เดี๋ยวผมทำการซื้อก่อน นี่ครับ ลืมบอกตอนที่มัน เสียบเรียบร้อยแล้ว ผมว่าผมเอาตัวนี้ดีกว่า น่าจะ work สุดแล้วตัวนี้ ครับ ก็สรุปก็เป็นตัวนี้ครับ ตัวสีดำเพราะผมมองว่ามันน่าจะไม่แสบตาแล้วก็เสียงมันเพราะกว่า แน่หูฟัง ยังไง เฟี้ยวๆรอบหน้าดีกว่ารอบหน้าหูฟังดีกว่า รอบหน้าเป็นหูฟังก็ดีกว่าโอเคไหม ถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมนะครับผมไปกดไลค์ที่ แฟนเพจด้วยนะครับ ก็จะมีการจัดกิจกรรมแบบนี้ครับเรื่อยๆนี่กำลังใส่กล่อง ของใหม่แน่นอน 100% ใหม่กว่านี้ก็หน้าโรงงานแล้วครับ นี่ของ Signo นะครับ เป็น mechanical Keyboard เสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กสะใจเลยแม่ตีแน่ใครได้ไป รอบนี้เมาส์ผมว่าน่าจะยังไม่ซื้อนะเพราะว่ายังไม่เจอที่ถูกใจ ทั้งผมและก็คุณผู้ชมน่าจะยังไม่ถูกใจเหมือนกัน เดี๋ยวจัดเป็นคีย์บอร์ดไปก่อนแล้วกัน ไม่ต้องรีบครับได้แน่นอนรอบหน้ายังมี เท่าไหร่นะครับ
อันนี้คิด 1,100
โอเคผมลืมบอกอีกเรื่องหนึ่งก็เดี๋ยว เรื่องคีย์เมาส์นะครับเมาส์นี่เดี๋ยวได้แน่นอนก็ถ้าใครอยากได้เมาส์รอบหน้าครับเป็นรอบหน้าดีกว่า เพราะผมมองว่ามันยังไม่สุดไงเดี๋ยวถ้าไม่สุดแล้วเดี๋ยวทุกคนซื้อไปแล้วเดี๋ยวมันจะผิดหวังนะโอเคก็เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนเจอกันครับผม โอเคผมก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมได้มาแล้วคีย์บอร์ดนะครับ Mechanical Keyboard เป็น Blue Switch นะครับผมนี่มองเห็นไหมไม่เห็นช่างมัน <laughs> โอเคก็นี่นะครับมูลค่า 1,190 บาทครับผมแต่ก็ ลดราคามาให้ 90 บาทนะครับก็เหลือ 1,100 ครับผมโอเค ก็ผม test ให้เรียบร้อยนะครับใช้งานได้ทุกฟังก์ชันนะครับมาเรามาดูกันดีกว่า ตึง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 บ้า โอ้โห มันช่างสวยงามจริงๆไง ให้ดูกันชัดๆ เสียงในกล้องปุ่มมันอาจจะฟังแปลกๆนะครับเดี๋ยวผมลองพิมพ์ให้ดูไหม ดังสะใจเลยทีเดียวเชียว ก็ฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันอื่นๆก็คงจะเหมือนกันแหละเหมือนทั่วๆไปใช่ไหมเพราะคีย์บอร์ดเนี่ยเปลี่ยนปิดไฟเปลี่ยน แสงโอเค ก็ประมาณนี้ครับก็คงจะเหมือนกัน ใช่ป่าวะกดยังไงวะ ตัวไหนวะอ๋อนี่ home โอเคมันจะเป็นโหมด โอ้โหนี่ลายตาเลย โอเคก็ไม่เป็นไร ก็เท่านี้ดีกว่า ในการรีวิวนะก็คงจะเพียงพอสำหรับเท่านี้เป็นแบบฟังก์ชันดึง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 กดแล้วแบบเลื่อนตามได้โคตรสุด นะเสียงฟังในก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก แสบหูเลยทีเดียวเชียว ใช้แรกๆก็ดีนะครับใช้ไปนานๆนี่เริ่มปวดหู <laughs> นี่ก็อะไรเขาให้อะไรมา อ๋อมันเป็นน่าจะเป็นที่ถอดอะไรสักอย่างเก็บไว้ที่เดิมไว้ในกล่องนะครับไม่ยุ่งกับมัน โอเคครับผม ก็ จากลากันเป็นเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครอยากได้นะครับ คีย์บอร์ดเนี่ย คีย์บอร์ดตัวนี้ที่ผมได้เพิ่งไปซื้อมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับซื้อมาเมื่อกี้มาแจกโดยเฉพาะ ตัวนี้มูลค่า 1,100 บาทนะครับผมก็อย่าลืมครับผม นี่ เข้ามากดไลค์นะครับ แฟนเพจนะครับ Facebook bestfriends FC YouTube นะครับผม เข้ามากดไลค์นะครับ กดไลค์ กดข้างบน ถูกใจ เนี่ย ไหนนั่นแหละ กดถูกใจนะครับ กดแชร์ แล้วก็ส่งข้อความมานะครับ กดส่งข้อความเนี่ย ขวาบนจะมีการส่งข้อความมา แล้วก็ผมจะเห็นในกล่องข้อความ แล้วทีนี้ ผมก็จะมา ตอบทีละคนเลยครับว่าผมเห็นแล้วผมรับทราบอะไรประมาณนี้ผมก็ขอบคุณมากครับ อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป ก็ตาม step นะครับ ถ้าใครร่วมกิจกรรมก็ไม่ต้องห่วงครับ ได้แน่นอนยังไงก็ได้แน่นอนผมรับประกันเลยได้แน่นอนไม่ยากไม่ง่ายครับ แต่ว่าก็ต้องอดทนกันนิดโอเคไหมครับผมโอเค ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับผมก็ทั้งหมดมีเท่านี้วางอยู่ตรงหน้าท่านแล้ว ก็อยู่ที่ท่านแล้วครับว่าจะใส่ใจในการ เล่นกิจกรรมแค่ไหนก็ รับรองเลยว่าถ้าใส่ใจนะครับได้แน่นอนโอเคครับผม
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible.